ครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้บ่าวbungkanจะนำภาพสองภาพ มาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับท่านผู้ชม งานสองงานนะครับระหว่างงานฝั่งไทยกับงานฝั่งลาว ก็งานเดียวกันเลยครับท่านผู้ชมงานหล่อเสาสะพานไทยลาวแห่งที่5 bungkanปากสันนะครับ เอามาเปรียบเทียบให้ท่านผู้ชมได้ชมกันว่างานแต่ละ ฝั่ง นั้นก้าวหน้าไปถึงไหนยังไงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นงานของฝั่งประเทศไทยนะครับอีกหน่อยก็จะเอาฝั่งประเทศลาวมาให้ท่านผู้ชม ได้ชมกันนะครับ เขาเพิ่งหล่อฐานเสร็จนะครับเดี๋ยวเขาก็ถมแล้วข้างๆนี้นะ เขาก็ถมแล้วเดี๋ยวเขากำลังจะถมแล้วนะครับสำหรับ ที่เป็นหลุมเป็นอะไรนี่เดี๋ยวเขากำลังเอารถแมคโครแมคอะไรมาถมอยู่นะครับ ก็ถม เข้าไปนะครับ ก็จะเป็นตอหม้อก็จะเหลือแต่ฐานขึ้นมา แล้วก็จะทำเสาขึ้นไปข้างบนโน้นนะครับไม่รู้จะสูงเท่าไหร่นะครับก็ติดตามไปนะครับ เสาจะเป็นรูปวงรีนะครับจะเป็นรูปวงรี นะครับ ด้านหันหน้าไปทางฝั่ง ลาวก็จะกว้างนะครับใหญ่นะครับ แต่ว่าถ้าทั้งสองข้างก็จะบีบเข้ามาเหมือนกับรูปไข่นะครับตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นรูปไข่นะครับจะไม่กลมนะครับสำหรับเสาสะพานแห่งที่5 bungkanปากซันนะครับ ก็งานก็คงไม่มีอะไรมากมายนะครับ พอหล่อเสาเสร็จ ก็ เหลือโครงสร้างข้างบนโครงสร้างข้างบนตัวเสาตัวอะไร เขาก็ไม่ได้ทำอยู่ตรงนี้ครับเขาทำมาจากโรงงานก็ยกมา ติดตั้งเลยนะครับก็คงจะไม่นานก็คงจะเสร็จนะครับสำหรับสะพานนะครับ ก็จะเสียเวลาหน่อยในช่วงหล่อเสานะครับ เสาฝั่งไทย บนพื้นดินก็มี10ต้นนะครับท่านผู้ชม ห่างกันก็น่าจะประมาณสัก40 เมตรได้นะครับแต่ละเสาแต่ละต้นนะก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ อยู่ในน้ำอีกนะครับท่านผู้ชมเสาในน้ำก็จะเป็นเสาใหญ่เสาเมนหลักเสาที่จะทำเป็นสะพานห้อยสะพานแขวนนั่นนะครับท่านผู้ชมจะหนาแน่นพอประมาณนะครับคงจะยากอยู่พอประมาณนะครับสำหรับ ตัวใน น้ำนะเสาในน้ำนะ อันนี้นะครับจะเป็นงานฝั่งของลาวนะครับ มาเปรียบเทียบให้ท่านผู้ชมได้ชมกันว่าฝั่งไทยเป็นยังไงฝั่งลาวเป็นยังไง หล่อเสาสะพานไปทางไหนยังไงนะครับ ฝั่งลาวบนผืนแผ่นดินเขาก็มีแค่6ต้นเองนะครับท่านผู้ชม คงทำแป๊บเดียวก็คงจะเสร็จแล้วนะครับอันนี้ก็ไปได้ไกลพอสมควรเหมือนกันนะ เอาภาพบรรยากาศงานหล่อเสาเทเสาสะพานไทยลาวแห่งที่5 bungkan ปากซันมาเปรียบเทียบให้ กับแฟนคลับได้ชมกันนะครับ ว่างานฝั่งไทยไปถึงไหนงานฝั่งลาวไปถึงไหน บ่าวสมบัติดูแล้วก็น่าจะไปพอๆกันนะครับ ก็ไม่ได้ ห่างกันเท่าไหร่นะว่าผลสำหรับความก้าวหน้าของงานผลงานของงานนะ ปีใหม่น่าจะเสร็จหมดนะบอกbungkanคิดว่าน่าจะเสร็จหมดเลยสำหรับเสา สะพานมันก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับรวมเบ็ดเสร็จก็21 22ต้นเองนะครับ ทั้งในน้ำด้วย แต่ในน้ำก็อาจจะเสียเวลาไปโน่นเดือน ถึงเดือนมีนาเมษาโน่นนะครับกว่าจะเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาสำหรับในน้ำ4ต้น5ต้น4ต้นนะครับมันเป็นเสาใหญ่นะครับ เอาภาพเปรียบเทียบระหว่าง งานฝั่งไทยแล้วก็งานฝั่งประเทศลาวมา ฝากแฟนคลับได้ชมกันนะครับ ครับคลิปนี้คงจะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวbungkanด้วยนะครับ ท่านผู้ชมครับ เอาไว้พบกันคลิปหน้านะครับท่านผู้ชม เอาบรรยากาศแบบสบายๆมาฝากแฟนคลับได้ชมกันนะครับ